หลังจากที่เดินทางมาจาก
แม่วะ
อุทยานแห่งชาติแม่วะที่ลำปางครับ จุดหมายต่อจากแม่วะจะเป็นที่ กวานพะเยาตอนแรกนะครับแต่ตอนนี้ ทางผ่านมาที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท search ไปดูโอ้ก็น่าแวะนะครับก็เลย นี่ไงนี่ไงก็เลย จะเข้าไปนอนที่นี่ก่อนครับก่อนจะไปกวานพะเยาซ้ายมือจะมีร้านกาแฟที่เขาบอกสวยๆอร่อยด้วยนะแต่ยังไม่ได้เคยใช้บริการเขา อันนี้ พักระหว่างทางครับ อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท อำเภองาว จังหวัดลำปางครับก่อนจะถึงกวานพะเยาฮะ นอนนี่อีกคืนหนึ่งครับเพราะว่ามันหนาวดีเมื่อคืนนี้ที่แม่วะก็หนาวครับไม่ได้เปิดแอร์เลย เอเข้าไปไม่น่าจะ ไม่น่าจะไกลเท่าไหร่นะครับ อันนี้ทางเข้าละ เดี๋ยวบอกว่าลึกนะครับ <laughs> แต่เห็นทางละโอเค พอได้อยู่ ไม่น่าจะไกลนะฮะเพราะว่ามันอยู่กลางป่าอยู่แล้วนะถนน
ทางเข้าสะดวกดีนะ
อืม
ไม่เป็นดินลูกรัง
นี่ไงนี่ไง
ไม่ขรุขระ
มาถึงที่ ที่
ทำการ
ด่านเขาละด่านเขาละ
ด่านเก็บเงิน
เออ เรียกว่าด่านเจรจาครับ เจรจา เจรจาค่าเสียหาย เออถึงแล้วครับมารูปหล่อ
เลยแยกนี้ไปก่อน
ไป
ไปทางขวา
ก่อน ไปทางขวาโอ้โหไม่คุ้นเลยเนาะตรงนี้นะ เออที่ทำการอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท อันนี้คือที่ทำการใช่ไหม
อืม ไปศูนย์บริการอะ นักท่องเที่ยว
เลยไปข้างในใช่ไหมครับโอเค
นั่นไงเขาเขียนป้ายไว้
โอ้นี่ไงที่บอกมีกางเต็นท์ข้างในได้นะ <laughs> เออถ้าทางร่มรื่นแม่
อืม
ถ้าทางร่มรื่นแล้วก็เย็นแต่มีตะไคร่ด้วยเนี่ยแสดงว่า ไม่แห้งแล้งว่ะ
อืม
เออ
ไปไปทางขวา
ขวาเนาะ โอ้ อันนี้มันมีที่กลางอีกที่หนึ่งด้วยที่เขาบอกเนี่ยแถวเนี้ย เต็นท์แถวนี้ได้เลย อุ้ย มีวนออกได้ป่าวะเนี่ยน่าจะได้เนาะ จะวนนี่อ่าโอเค
ที่จอดรถเนี่ย
เข้าก็พอได้อยู่ครับ อืมเอาอ่ะเดี๋ยววนมาทางนี้
ศูนย์บริการอยู่ตรงไหน
อันนี้ร้านค้าสวัสดิการ ศูนย์บริการอยู่ไหน
ตรงนี้มันเป็นทางไอ้นั้นนะ
อันนี้ปะ ครับไม่เป็นไรแม่พอเห็นละ อันนี้ร้านสวัสดิการเขาไม่มี อันนี้ที่จอดรถก่อน
วันนี้อากาศเย็นสบาย ลมค่อนข้างแรงนิดนึง ห้องน้ำตรงลานที่สองจะเป็นห้องน้ำเล็กๆ มีอ่างล้างหน้า ผู้ชายกับผู้หญิงใช้ร่วมกัน ตรงนี้จะเป็นที่ปัสสาวะผู้ชาย แล้วก็มีห้องสุขาแบบยองๆ แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำจะเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้ห้องอาบน้ำสุขาแบบยองๆจะใช้ได้สองห้อง ห้องอาบน้ำมันใช้ไม่ได้ น้ำไม่ไหล แต่ว่าตรงด้านหน้าจะมีก๊อกน้ำให้ ตรงนี้จะมีสายยาง น้ำแรงดีแล้วก็น้ำก็ใสดี ใช้ล้างภาชนะได้ แต่ก็จะมีจุดที่ล้างภาชนะอยู่ไกลๆตรงนู้นอีกจุดหนึ่ง ถังขยะที่จะทิ้งขยะก็อยู่หน้าห้องน้ำเลย แต่ว่าถ้าอาบน้ำตรงจุดนี้ไม่ได้ก็ไปอาบตรงศูนย์บริการได้ตรงนั้นห้องน้ำเขาจะสะดวกสบายกว่าตรงจุดนี้ แต่ตรงนั้นกางเต็นท์จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่ามันจะเป็นฝุ่นซะเยอะ ไม่ใช่เป็นลานหญ้าอย่างตรงจุดจุดลานกางเต็นท์ที่สองตรงนี้ตอนนี้โฟล์คซองลองเที่ยวอยู่ที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท จังหวัดลำปาง อำเภองาว ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ลานที่สอง พระอาทิตย์กำลังใกล้ตกลานที่สองนี้จะเป็นสนามหญ้า แต่ลานที่หนึ่งจะอยู่ติดกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ตรงนั้นจะเป็นฝุ่นซะเยอะ ลานที่สองเหมาะกับการกางเต็นท์มากกว่า แล้วก็ค่าบริการทางอุทยานไม่ได้คิด ทั้งค่าเข้าและก็ค่าจอดนอน แล้วก็ค่ากางเต็นท์ก็ไม่คิด แล้วแต่จะบริจาคให้กับทางอุทยาน ตรงนี้ก็จะมีสระบัว ตรงจุดลานกางเต็นท์ที่สอง
อ่านี่นี่กับข้าวเสร็จแล้ว แต่ไม่ถ่ายตอนทำอ่ะ
กับข้าวมื้อเย็นเสร็จแล้วเหรอ
นี่ไง นี่ต้มยำปลากดคัง
ต้มยำปลากดคัง
ของเมื่อวานครับทิ้งงาเหลือมาอันนี้ทำเมื่อวันนี้ผักกวางตุ้งชาวบ้าน อันนี้ซื้อ ข้าวแกงปักใต้ สามอย่างพอแล้วครับ จอก ต้มยำต้มยำ โอเค อุ่นอุ่น แปดดอยล้าน อาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เช้าเช้าณ ถ้ำผาไทอำเภองาว จังหวัดลำปางครับ เช้านี้ โดดเดี่ยวก็น่ารักเลยไม่มีใครอยู่กับเราแล้วนะ อืม ปูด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 ออกมาแล้วครับ หอมทะลุจอ ยามเช้าลมหนาวแผ่วมา จับต้องกายาหนาวเย็นจับใจ กระท่อมน้อยเริ่มมีแสงใต้กองฟืนสุมไฟสัญญาณวันใหม่เริ่มมา เสียงไก่ขัน ระงมไกลไกล กล่อมพฤกษ์พงไพร มีชีวิตชีวา ดาวน้อยลาลับจากฟ้าแสงทองส่องมาและอุ่นตาเพลินใจ เป็นชีวิต บ้านดงพนา อยู่กันมาปู่ย่าตายาย ตั้งนมนาน หลายรุ่นผ่านไป อยู่อย่างสุข สบายเรียบง่ายกันเอง
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ